น้ำลายแตก ตำกุ้งสดค่ะ เผ็ดสถานโลกาพุ่นละ อืมป้าค่ะกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพอกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะเมื่อนี้ตำกุ้งสดแล้วก็มีนี่ ส้มผัก แซ่บให้ได้เนี่ย ส้มผักเนี่ย เสียงมากครับ ผักกาดหน่อย ตำใส่น้ำปลาแดกของกินแซบแบบนัวๆเองค่ะ ตำกุ้งสดสิเผ็ดแหน่จักหน่อยมื้อนี้ ใส่ข้าวปุ้น ใส่น้ำปู ข้าวปุ้นก็กินแซบแบบนัวๆคือเก่า น้ำปูหกสิบข้าวปุ้นสามสิบห้า สามห่อร้อยปลาแดกขวดละสามสิบห้าบาท กระเทียมโทนดอง กินแซบแบบนัวๆคือเก่า สั่งซื้อได้เลยค่ะ เบอร์ ศูนย์หกสาม ห้าหกห้า หนึ่งห้าสี่สี่ ศูนย์หกสาม ห้าหกห้าหนึ่งห้าสี่สี่ เมมเบอร์ไว้ มันจะไปเด้งขึ้นในไลน์โหลด ถ้าปูประเด้งก็แสดงว่ามันปิดกันนะคะ ปิดกั้นไว้ค่ะ เลิศเลิศ กุ้งนี่ก็คือ พาหลังละ ต้องไปแช่ฟิตไว้ก่อนนะคะ แช่ฟิตแล้วก็ใส่น้ำปลาไปแช่ฟิตซองฟิตไว้ มันค่อยแซ่บ อืม หมักนาว แซ่บนะมันก็หมักนาวนะ เผ็ดบักคักใส่บักพริกหลาย ทั้งใส่บักพริกขี้หนู อู้หูหลวบ เผ็ดหูหลวบ เลิศ อืม ผักดอง อันนี้ผักกาดหน่อย ตัวนี้ผักกาดใหญ่ จับ มันเขียวๆอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเปรี้ยวอยู่ โอ้ย เผ็ดแห้ง แต่แสบ บ่เผ็ดบ่แสบเด้ ส้มตำน่ะ ถ้าไม่เผ็ดน่ะมันสิเป็นเข้มๆ สิย้ายไปอยู่สกลแล้วเด้อค่ะ พุ่นละบ้านนอกบ้านนอกพุ่นละ เดี๋ยวว่างๆสิมาบอกเหตุผลการเลือกโรงเรียน ให้ฟัง ว่าทำไมเนาะ เอา สามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาทเดี๋ยวว่าแพงเถอะค่ะ บ่ได้หยังดอก ค่าขวดก็สองบาทแล้วนะ สติกเกอร์บาทหนึ่งแล้ว ถ้าบ่ได้เฮ็ดเป็นโรงงาน ปลาแดกคือกัน เราบ่ได้เฮ็ดเป็นโรงงานเนาะ ซื้อห้าหมื่นขีดเดียวก็บ่แถม เด้อ ปลาแดกหั้น เผ็ด ไปซื้อเขาเด้บ่แม่นว่านั่นเด้หั่นล่ะ ไหนสิเครื่องปรุงอย่างอื่นอีก บ่ได้จ่มเด้อเว้าสู่ฟัง ส้มผักโคตรแซ่บ พูดให้ฟังเนาะ ถ้าไม่พูดเราเราก็บ่ไม่เข้าใจกัน แซ่บแซ่บแหมเนี่ยจักเขาคั้นจั่งใดแซบแซบใส่ข้าว คนยวนคั้น แซบ โอ้ โอ้ย เผ็ดแห้งอีหลีมื้อเนี่ย หูเอือ สิกินพอเท่านี้นะคะบ่แม่นว่าอิ่ม แต่ว่าอยากให้น้องกินนำเนาะน้องชายอยู่ทางนอกสิไปกินกับน้องชายอีกอยู่ทางนอกเด้อค่ะอย่าว่ากันเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมหนูเนาะค่ะขอบคุณมากๆนะคะมื้อนี้หนูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ